วันนี้แอดจะพาทุกคนไปชมความงดงามของน้ำตกถ้ำพระกัน ซึ่งน้ำตกถ้ำพระนั้นตั้งอยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูวัว บ้านถ้ำพระ ตำบลโสกก่าม อำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬ วันนี้มีนักท่องเที่ยวทั้งในและนอกพื้นที่ต่างเดินทางเข้ามาชมความสวยงามและเล่นน้ำเป็นจำนวนมาก เนื่องจากเป็นช่วงวันหยุดยาวพอดี โดยเริ่มจากนักท่องเที่ยวจะได้นั่งเรือล่องไปตามลำน้ำเพื่อเดินทางเข้าไปยังน้ำตกถ้ำพระ และตลอดการล่องเรือ นักท่องเที่ยวจะได้ชมความงดงามของธรรมชาติที่มีป่าไม้อุดมสมบูรณ์ที่ตลอดลำน้ำ คล้ายการล่องแม่น้ำอเมซอน สำหรับค่าบริการในการเข้าเที่ยวชมน้ำตกถ้ำพระประกอบด้วย ค่าบริการเรือโดยสารสำหรับเด็ก 30 บาท ผู้ใหญ่ 50 บาท และค่าบริการสำหรับเข้าไปในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูวัว เด็ก 20 บาท ผู้ใหญ่ 30 บาท เด็กต่างชาติ 100 บาท และผู้ใหญ่ต่างชาติ 200 บาท โดยเปิดให้เข้าเวลา 8.30 ถึง 16.30 น. นอกจากนี้ นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาน้ำตกถ้ำพระ ต้องปฏิบัติตามกฎข้อบังคับของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูวัว เช่น ไม่นำเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ทุกชนิดเข้ามาในแหล่งท่องเที่ยว ไม่ขีดเขียนลานหิน หรือทำลายธรรมชาติ ไม่ทิ้งขยะสิ่งปฏิกูลใดๆ ไม่ก่อเหตุทะเลาะวิวาท และปฏิบัติตามป้ายอย่างเคร่งครัด จากนั้นเดินเท้าต่ออีกประมาณ 300 เมตร ก็จะถึงพื้นที่น้ำตกถ้ำพระที่มีความสวยงาม มีลานหินทรายที่กว้างขวาง มีสายน้ำไหลเป็นธารสวยงาม ให้นักท่องเที่ยวได้ลงเล่น โดยเมื่อเดินขึ้นมาบนลานหิน จะพบหุบเขารูปแอ่งกระทะขนาดกว้าง มีสายธารน้ำตกไหลมายังก้นอ่างที่เบื้องล่าง สามารถลงเล่นน้ำได้อย่างปลอดภัย และยังมีน้ำไหลไปตามโขดหินเป็นกระดานลื่นธรรมชาติ หรือสไลเดอร์หิน มีทั้งขนาดใหญ่สำหรับผู้ใหญ่ และขนาดเล็กสำหรับเด็ก น้ำตกถ้ำพระยังมีจุดที่เป็นแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัด โดยบริเวณดังกล่าวอยู่ใต้ผาหินที่ประดิษฐานพระพุทธรูป จะมีน้ำหยดลงมาสู่แอ่งหินด้านล่างตลอดเวลาด้วย และไฮไลท์ที่ถือว่าเป็นจุดเด่นของน้ำตกถ้ำพระแห่งนี้นั้นคือ สไลเดอร์หิน เมื่อนักท่องเที่ยวมาแล้วจะต้องลงเล่นสไลเดอร์หินให้ได้ และถือเป็นกิจกรรมที่สนุกสนานของนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่น้ำตกแห่งนี้ ได้มีโอกาสเล่นน้ำและพักผ่อนหย่อนใจ ชมความงามของน้ำตกและเล่นน้ำในช่วงฤดูฝน โดยเฉพาะช่วงวันหยุดยาว จะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ เดินทางเข้ามาชมความงดงามของน้ำตกวันละ 1-2,000 คน โดยช่วงเวลาที่เหมาะสมในการเดินทางมาท่องเที่ยว จะประมาณเดือนพฤษภาคมถึงกันยายนทุกปี น้ำตกจะมีน้ำมากและสวยงามที่สุด การเดินทางสามารถเดินทางโดยรถยนต์ส่วนตัว หรือเช่ารถโดยสารไปยังท่าเรือ จากนั้นจึงใช้บริการเรือเพื่อเดินทางไปยังน้ำตก สิ่งที่นักท่องเที่ยวควรเตรียมให้พร้อมคือ เสื้อผ้าสำหรับเปลี่ยน ชุดอุปกรณ์เล่นน้ำและของใช้ส่วนตัวอื่นๆ เมื่อเล่นน้ำจุใจ สไลเดอร์ฉ่ำๆแล้ว เราก็เดินทางกลับ น้ำตกถ้ำพระ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงามและน่าสนใจในจังหวัดบึงกาฬ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการสัมผัสความงามของธรรมชาติ เล่นน้ำ และพักผ่อนหย่อนใจ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปจนจบ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ บ๊ายบาย
ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวทั้ง 8 อำเภอผ่านช่องทาง YouTube รอบรู้เมืองบึงกาฬบ้านเฮา